ประมาณสิบสามคนไม่มีใครชนะเลย
เอาแซ่
ดูดูด้วยรอบจริงนะ
ไม่
ศึกหมอ
มาหมอสู
อะไร
หมอสูมานี่
เป็นหมอสกินเนี่ย
เอาเหรอ เปลี่ยนกันเมื่อไหร่
หมอตี
ไม่รู้ล่ะ โอ้ย
นี่เป็นเรา ขนาดนั้นเลย ยังไม่ได้ไม่ได้ไหมกูถามมึง
เลย ออนไลน์
มันเสียแล้วแล้ว ตัวไวไฟมาแปดพันแล้ว
อ๋อ
เลย
ตอนนี้เกมมันน้อยรอนะ
เกมยังน้อยอยู่
ช้าดีนะ
โอ้ยปล่อยไม่ออก
มีหลายเกมเกมมันก็
อ๋อ
มีหลอกอ่ะ
จริง
ลองจากที่เราได้
เกมคอนเซ็ปต์อะรู้จักปะที่เป็นเกมการ์ดบนบอร์ดเกมอ่ะ
มันสว่าง
ออนไลน์ได้เกมที่ชอบมาก
มันมีแพงเลย
เออนั่นแหละ
พลัง
แพง
ไม่ได้เลย
เออ
โอ้
ซื้อมาเล่นพวกเกมธรรมดา ซื้อมาเล่น ทำไมอ่ะก็ซื้อซื้อตัวใหม่
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ซื้อตัวใหม่
เล่นอะไรอ่ะ
มีกล้องด้วย อยากได้รองรับเกมใหม่ๆด้วย
โอ้โห
ธรรมดาธรรมดาเกมได้สองพันแปด
เกมละครไม่เกี่ยว
ก็ยังงงว่าจะดีนะ
ได้ยังไง
ห้าพันหกพัน
ตกใจอยู่
แพงกว่าไม่ลงเลยไม่ลงเลย
แต่เกมไม่แพงเลย สี่ไง มาเลย มันสามไม่ออกมาเลยเหรอวะ
เออแค่ต่อสาม อะไร
เอา
สอง
มันคือการ reset นี่เอง
ไอ้นี่หัว
ไม่กันนะไม่เคย
นี่จับหัว
จับทางมาได้เลย
คิดอยู่ใน
เอ็ม
จอยมันคือการ reset นี่เอง
โอ้ยไม่ค่ะมันจับไม่ได้อะนัทอ่ะ
ไม่ค่อยได้เล่นดิตัวซื้อมาไม่ค่อยได้เล่นตอนนี้เจอ